นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราออกหน่วยเคลื่อนที่ นะครับ ในการที่จะหาทุเรียนนะครับ ก็นัดกับชาวสวนว่าเจอกันที่ไหนนะครับ ชาวสวนอยากสะดวกที่ไหนก็ได้เลยนะครับ เราก็นัดเจอกันนะครับ วันนี้เราเอาทุเรียนที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตัวนี้คือเป็นทุเรียนสุกปิง <coughs> สุกปิงในที่นี้หมายความว่ามันสุกประมาณ1วัน คือเมื่อว่าสุกปิงเนี่ยประมาณพรุ่งนี้นะปอกกินกำลังอร่อยเลย นะครับกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เนื้อกำลังกินนะครับสำหรับทุเรียนสุกปิงนะวันนี้มีของนะครับลงไปรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ3ตันนะฮะรวมๆประมาณ3ตันนะครับมีลำนี้แล้วก็ลำนู้นอีกนะครับของเข้ากระทุ่มแบนแล้วก็ไอยรานะครับพรุ่งนี้ของเข้าไอยรา1ตันกระทุ่มแบน2ตันนะครับสามารถไปเลือกได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับพรุ่งนี้สุกปิงเยอะนะครับสามารถไปขายได้เลยเอาไปปอกขายได้เลยนะครับสามารถทำกำไรได้นะครับเพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าใครที่ต้องการทุเรียนนะครับพรุ่งนี้เตรียมตัวเลยนะครับ8โมงเช้าเจอกันที่กระทุ่มแบนส่วนใครที่อยู่ใกล้ไอยรานะครับไปที่ไอยราเลยไอยราเปิด6โมงเช้านะครับคอนเซปต์เดิมเลือกได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะครับแต่บอกได้เลยว่ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ท่านผู้ชมสุกปิงสวยๆทั้งนั้นเลยสวนลุงนะฮะที่เอามาขายผมนะ สุกปิงสวยๆทั้งนั้นเลยนะลุง เสนอมาปุ๊บผมไม่ต่อราคาเลยจัดเลยนะเอาหมดนะครับเพราะว่าผมมองแล้วว่าสวยมากนะฮะของลุงนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกเรื่อยๆนะซื้อง่ายขายคล่องนะครับซื้อไปแล้วผมไปทำกำไรต่อได้นะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อผมได้นะครับเพื่อที่จะให้มาซื้อทุเรียนนะเรายินดีซื้อ ระยองจันทร์ตราดนะครับวิ่งซื้อได้หมดเลยอยู่ตรงไหนแต่ผมไปหาถึงที่นะครับพรุ่งนี้นะสามารถเข้าไปเลือกทีละลูกไม่ต้องยกเข่งจะไปดูลำนู้นกันบ้าง ลำนี้ไปไอยรานะลำนี้ไปไอยรา นะครับ ลำนี้ไปไอยราพรุ่งนี้ราคาส่งนะราคาส่งพรุ่งนี้นะครับเบอร์สวย120 บาท นะครับเบอร์สวย120 บาทเบอร์กลาง115 บาทแล้วก็เบอร์เล็กนะครับหรือว่าสวยน้อยนะครับพรุ่งนี้ราคา105 บาทนะครับสามารถไปเลือกได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนี่คือราคาส่งนะส่วนใครที่ซื้อไม่ถึง30 กิโลขออนุญาตเป็นราคาปลีกนะครับราคาปลีกบวกเพิ่มอีก10 บาทนะครับสำหรับสายซื้อทานนะสามารถไปซื้อปลีกได้เช่นกันนะครับเราไม่บวกเยอะนะครับเอาแค่นั้นพออยู่ได้กำไรไม่ต้องเอาเยอะนะครับแล้วก็ชาวสวนเวลามาขายผมนะผมไปราคานี้ได้ชาวสวนต้องการราคาไหน ของผมแก่ๆต้องการราคานี้จัดไปเลยครับผมช่วยเต็มที่นะครับช่วยเต็มที่นะครับทั้งชาวสวนทั้งคนขายทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อของผมนะครับเราจะต้องช่วยเหลือทุกฝ่ายนะครับเพื่อให้อยู่รอดกันได้นะครับผมได้กำไรนะครับชาวสวนได้กำไรนะครับพ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายได้กำไรนั่นคือคอนเซ็ปต์ของผมนะฮะอย่าลืมนะครับสามารถไปเลือกได้ที่กระทุ่มแบนพรุ่งนี้เลือกได้ทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะตอนนี้ระยองหมดแล้วนะครับจะเป็นหมอนทองจันทบุรีนะครับระยองสวนที่ผมเหมาไว้หมดตัดหมดเกลี้ยงเลยนะเราก็ต้องมาหาซื้อชาวสวนนะครับผมช่วงนี้ก็จะเคลื่อนที่กันเยอะนิดหนึ่งนะพรุ่งนี้เจอกันที่กระทุ่มแบนนะครับ8โมงเช้านะครับไอยรา6โมงเช้านะครับไอยราเปิดแล้วนะครับวันที่2นะฮะพรุ่งนี้ไปเจอกันได้นะครับอย่าลืมนะฮะโทรหาคุณวรรณนะไอยรานะครับกระทุ่มแบนโทรหาคุณส้มนะเข้าไปเลือกกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ